สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นทรายกันเหมือนเช่นเคยนะคะ
Okay.
นี่เลยของทรายใหญ่เริ่มเทิม
นี่แสด ง
นี่คือฉากของเราเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลุยเล่นทรายกันเลย
ไป
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาไถไร่หว่านถั่วกันนะคะ เดี๋ยวขอไปตามรถไถมาก่อน แล้ว เท่าแก่เท่าแก่ไปไถไร่ให้หน่อย
ได้เลย
Okay. Okay.
ไปลุยกันเลย
Okay.
Wow. Okay.
เติมน้ำมันรถไถก่อนนะครับทุกคน
Okay.
คนลงไปทำไม เออ อู้โหเติมน้ำมันรั่วระวังระเบิด
Okay.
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 โอเคไถเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหว่านถั่วกันค่ะ
จับ วาน
Okay.
โอเคทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
ขับคนเดียวสองคันเลย นะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน
นี้ เราก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์
อย่าลืมกดติดตา มกดไล ค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
กำลังใจให้เราด้วยนะครับไปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบา ย
อุ๊ยอะไรอะ อะไรอะ อุ้ยถังน้ำมัน